สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่วงน้อยเหนื่อยชวนติวเฮ้ นะครับ วันนี้ EP ที่ 5 แล้วนะครับ EP ที่ 5 ครูจะพูดถึงวรรณคดีเรื่องอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิง เนื่องจากว่ามีนักเรียนขอมาว่าครูครับ ช่วยสรุปเรื่องนี้ให้ฟังหน่อย ต้องบอกก่อนว่าครูไม่มีความสามารถขนาดจะสรุปให้มันจบภายในคลิปเดียว ครูเลยแบ่งเป็นช่วงๆ เป็นตอนๆ ซึ่งในตอนนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติวรรณคดีเรื่องอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงนะครับ พูดถึงประวัติวรรณคดีเรื่องอิเหนาแล้วก็พูดถึงศึกกะหมังกุหนิงสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ เมื่อกล่าวถึงวรรณคดีเรื่องอิเหนา นักเรียนจะนึกถึงสำนวนไทยสำนวนใด นะครับ ครูเชื่อว่านักเรียน 99.99% ต้องนึกถึงสำนวนนี้นั่นก็คือ ว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเองทำไมนึกถึงสำนวนนี้ เพราะว่า มันมีคำว่า อะไร มีคำว่าอิเหนาอยู่ในสำนวนใช่ไหมใช่ และนักเรียนรู้หรือไม่ว่าคำว่าว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเองแปลว่าอะไร มันจึงแปลว่าตำหนิผู้อื่นเรื่องใดแต่ตนกลับทำเรื่องนั้นเสียเองตำหนิผู้อื่นเรื่องใดแต่ตนกลับทำเรื่องนั้นเสียเองนะครับ แล้วก็ สำนวนนี้มีที่มาจากตอนที่อิเหนาเนี่ยต่อว่าจรกากับวิยาสกรรม จรกากับวิยาสกรรมคือใคร คือคนที่หลงรักนางบุษบาทั้งคู่ แล้วก็ยกทัพมาสู้กัน แย่งชิงกันในศึกชิงนาง นางที่ว่านั้นคือนางบุษบา อิเหนาก็ต่อว่าทำไมคนสองคนนี้จะต้องมาแย่งตีกันเพราะผู้หญิงคนเดียวด้วยสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ซึ่งในขณะนั้นอิเหนายังไม่เคยเจอหน้าบุษบานะครับ แต่เมื่ออิเหนาได้พบกับบุษบาเป็นยังไง กลับหลงรักจนต้องทำอุบายเผาเมืองดาหา บุษบาเนี่ยอยู่ที่เมืองดาหา เป็นลูกของ ท้าวดาหานะครับ กับปะไหมสุรีทำไมต้องเผาเมืองดาหา เพราะท้าวดาหาโกรธที่อิเหนาเนี่ยไม่ยอมกลับมาแต่งงานกับบุษบาซึ่งเป็นคู่ตุนาหงัน ตุนาหงันคืออะไรนะติ๊กตอกติ๊กตอกคู่มั่น ถูกไหมพอโกรธมากเลยบอกว่าถ้าใครมาขอจะยกให้เลย ลูกผู้หญิงลูกคนนี้คือบุษบาเนี่ยทำให้อับอายขายหน้า ถ้าใครมาขอจะยกให้ จรกาเป็นน้องชายของละตูล่าสามก็อยากได้นางหญิงงาม คือตัวเองอ่ะหน้าตาขี้ริ้วขี้เรแต่อยากได้ผู้หญิงงามมาเป็นภรรยา ก็เลยให้พี่ชายมาขอท้าวดาหาก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะพูดไปเองว่าถ้าใครมาขอจะยกให้ ประกอบกับวิยาสกรรมก็มาขอนางบุษบาอีกก็ให้ไม่ได้เพราะว่ารับปากกับจรกาไปแล้ว ก็เลยเกิดศึกชิงนางนะครับ พอรบกันชนะเสร็จวิยาสกรรมตาย ทางฝ่ายวิยาสกรรมแพ้นะครับ ฝ่ายวิยาสกรรมแพ้ท้าวกำมังกุหนิงตาย ไม่ใช่วิยาสกรรมนะท้าวกำมังกุหนิงตายแล้วเป็นไง ก็ ต้องแต่งงานตามเดิมบุษบาต้องแต่งกับจรกา อิเหนาทนไม่ได้ที่หญิงสวยงามจะอยู่กับคนแบบเหมือนทองคำทำเลี่ยมปากกะลาในขุนช้างขุนแผนเลย เหมือนกับขุนช้างกับนางวันทองประมาณนี้เปรียบความงามความขี้ริ้วขี้เหร่ประมาณนั้น ก็เลยทำอุบายเผาเมืองลักพาตัวนางบุษบาไปไว้ในถ้ำเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องแต่งงานกับจรกาแต่มันไม่จบแค่นั้น องค์ปตาลกาหลาโกรธมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าองค์ปตาลกาหลาคือใครตอนอธิบายตัวละคร ก็เลยบันดาลให้ลมหอบอิเหนากับบุษบาเนี่ย กระจัดแต่กระจัดพัดพายต่างคนต่างไปและต้องคำสาปว่าจะจำกันได้ก็ต่อเมื่อ วงศาคณาญาติอยู่โดยพร้อมเพรียงกันนะครับเอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ไปกันต่อนะจุดประสงค์ในการแต่ง รัชกาลที่2เนี่ย ทรง เขียนไว้ในตอนท้ายของเรื่องว่าอันอิเหนาเอามาทำเป็นคำร้องสำหรับงานการฉลองกองกุศลครั้งกรุงเก่าเจ้าสตรีเธอนิพนธ์แต่เรื่องต้นตกหายพลัดพรายไปหากพระองค์ทรงพิภพปราลบเล่นให้รำเต้นเล่นละครคิดกลอนใหม่ เติมแต้มต่อติดประดิษฐ์ไว้บำรุงใจไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน อิเหนาฉบับนี้เนี่ยตั้งใจมาทำเป็นบทละครร้องละครรำ มาทำเป็นคำร้องเพื่อเอาไว้รำก็คือไว้เล่น ครั้งกรุงเก่าเจ้าสตรีธนิพนธ์กรุงเก่าที่สันนิษฐานว่าเป็นสมัยอยุธยาตอนปลายสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเจ้าสตรีของพระองค์นี้ก็คือเจ้าฟ้ากุณฑลกับเจ้าฟ้ามงกุฎนะครับเป็นผู้ทรงนิพนธ์ไว้ก็คืออิเหนาเล็กกับอิเหนาใหญ่เจ้าฟ้ากุณฑลเนี่ยจะนิพนธ์อิเหนาใหญ่ชื่อว่าดาหลังส่วนเจ้าฟ้ามงกุฎเนี่ยนิพนธ์อิเหนาเล็กชื่อว่าอิเหนาเลยนะครับซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากนิทานปัญญีของชาวชวาผ่านเข้ามาทาง เฉลยศึกก็คือชาวปัตตานีคือเป็นจะเรียกว่าเฉลยศึกก็ไม่ถูกเนาะเป็นข้าหลวงที่มารับใช้อะนะก็เล่าให้ฟังก็เลยมาแต่ง ก็คือจะบอกว่าในตอนนั้นเนี่ย แต่งไว้จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันหายไปหมดแล้วก็เลยแต่งขึ้นใหม่เพื่อใช้สำหรับการ เล่นละครนะครับเล่นละครแล้วก็บำรุงไพร่ฟ้าประชาชนด้วยประกอบกับแต่งไว้เพื่อเป็นขนบของ เขาเรียกว่าของประเทศว่าจะต้องมีวรรณคดี เอกหรือวรรณคดีเฉลิมฉลองอะไรก็ว่าไปนะครับนั่นก็เป็นอีกหนึ่งจุดประสงค์นะครับ พระราชนิพนธ์เรื่องอิเหนาเนี่ยวรรณคดีสโมสรยกย่องให้เป็นยอดของบทละครรำวรรณคดีสโมสรคือใครก็คือ เป็นหน่วยงานที่ตราขึ้นโดยผ่านพระราชกฤษฎีกาในสมัยรัชกาลที่ 6 ซึ่งใช้ตราองค์พระพิฆเนศเป็นตราสัญลักษณ์ประจำวรรณคดีสโมสรนะครับมีหน้าที่ยกย่องวรรณกรรมที่แต่งดีถึงขนาดให้กลายเป็นวรรณคดีนะครับซึ่งอิเหนาได้รับการยกย่องเป็นยอดของบทละครรำคือดีทั้งความงามทั้งกระบวนกลอนดีทั้งกระบวนการเล่นสำหรับละครด้วยและยังแทรกความรู้เกี่ยวกับพิธีประเพณีต่างๆไว้ด้วยดังเช่นที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้กล่าวไว้กรมพระยาดำรงราชานุภาพนักเรียนต้องคุ้นๆแน่นอนนั่นก็คือพระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยนั่นเองนะครับ พระองค์กล่าวไว้ว่าหนังสือเรื่องอิเหนาเนี่ย รัชกาลที่2เป็นคนแต่งนะครับซึ่งรัชกาลที่2เนี่ย พระราชสมภพเมื่อวันที่24 กุมภาพันธ์ 2310 และวันที่24 กุมภาพันธ์เนี่ยก็ถูกประกาศให้เป็นวันศิลปินแห่งชาติเย่ด้วยนะครับ กรมพระยาชุ ทรงกล่าวไว้ว่าเป็นหนังสือดีทั้งในทางที่จะศึกษาประเพณีไทยแต่โบราณแล้วก็ประเพณีต่างๆที่มีในเรื่องอิเหนาดังเช่นประเพณีสมโภชลูกหลวงประสูติใหม่ประเพณีออกพระเมรุคือเผาศพที่เมืองหมันหยา ทรงพระราชนิพนธ์ตามตำรับตำราประเพณีทุกอย่างเลยเว้นแต่ที่ขัดกับเนื้อเรื่องก็จะทรงแก้เป็นอย่างอื่นนักเรียนที่แสวงหาความรู้เรื่องประเพณีไทยแต่โบราณเนี่ยอาจจะศึกษาหาความรู้ได้จากบทละครเรื่องอิเหนานี้ได้พอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นจึงจัดว่าเป็น บทละครร้อง บทละครรำที่วิเศษกว่าบทละครรำทั่วไปนะครับจึงได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรด้วย นะครับนอกจากนี้ในปี 2511 รัชกาลที่ 2 หรือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ยได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้วยนะครับ บทละครเรื่องอิเหนาที่เลือกมาให้ศึกษาคือตอนศึกกะหมังกุหนิงนะครับซึ่งเป็นศึกครั้งใหญ่ที่สุดในเรื่องนี้ก็นับว่าได้เป็นศึกที่ใหญ่สุดเลยและมีบทบรรยายที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำศึกสงครามในสมัยก่อนการตระเตรียมกระบวนทัพการตั้งทัพการกะเกณฑ์ไพร่พลการยกทัพการตั้งค่ายตามตำราพิชัยสงครามและยุทธวิธีในการต่อสู้ อาจจะไม่คุ้นว่าตำราพิชัยสงครามการตั้งค่ายเป็นยังไงการตั้งค่ายแบบภูมิพยุหะไกรสรคุดนามนาคนามสุนัขนามเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับเราจะไปเรียนละเอียดเลยจริงๆอะนะถ้าม.4 ไม่ละเอียดเท่าไหร่ม.5 ในลิลิตตะเลงพ่ายการจัดทัพนะครับดังตัวอย่างการบรรยายการเคลื่อนทัพของอิเหนาว่า พอได้สุภฤกษ์ก็ลั่นค้องประโคมคึกกึกก้องท้องสนามปโรหิตฟันไม้ข่มนามทำตามตำราพิชัยยุทธ ทัพหน้าทัพหลวงทัพหลังพร้อมพรั่งตั้งโหอึงอุดทหารบกธงทองกระบี่คุดฝรั่งจุดปืนใหญ่ให้สัญญาชีพ่อก็เบิกโขลนทวารโอมอ่านอาคมคาถาเสด็จทรงช้างที่นั่งหลังคา คลาเคลื่อนโยธาทุกหมวดกองฟันไม้ข่มนามเนี่ยเขาบอกเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งนะครับที่มักจะเอาชื่อคนของแม่ทัพฝ่ายตรงข้ามที่พ้องกับต้นไม้หรือเหมือนกันเลยหรืออักษรตัวแรกก็ได้มาแล้วก็ฟันใช้อีดาบฟันให้ขาดฉับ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 ให้ภายในครั้งเดียวเหมือนกับเป็นการเรียกขวัญและกำลังใจส่วนตำราพิชัยยุทธเนี่ยพูดถึงตำราเกี่ยวกับความโชคลางในการทำสงครามประกอบไปด้วยฤกษ์ยามโขลนทวารตัดไม้ข่มนามก็โหนตีกองของชัย เบิกโขลนทวารคืออะไรโขลนทวารคือประตูป่าเป็นประตูที่สร้างขึ้นชั่วคราวสำหรับใช้ในพิธีกรรมที่เป็นสิริมงคลและขจัดความอัปมงคลเกาะแก่ผู้ที่เดินทางพิธีนี้จะทำแค่3โอกาสเท่านั้นคือก่อนกลับรับช้างครูจำไว้ว่าครูบอกเทคนิคการจำคือก่อนกลับรับช้างก่อนคือก่อนออกศึกกลับคือได้ชัยชนะกลับมาและรับช้างคืออะไรรับช้างคือรับช้างที่จะมาขึ้นเป็นระหว่างช้างหลวงเบิกโขนทวารทำ3โอกาสทำ3โอกาสคือก่อนกลับรับช้างก่อนกลับรับช้างโอเคนะโอเคนะครับไปกันต่อนะ นอกจากนี้ยังมีบทบรรยายเกี่ยวกับการสู้รบประจันบานกันตัวต่อตัวบนหลังม้าด้วยอาวุธต่างๆเช่นสังคามรตาสู้กับวิยาสกรรมกระชัยทวนสู้กันและท้าวกำมังกุหนิงเนี่ยสู้กับอิเหนาโดยใช้หอกกระบี่และกริดกริดคืออะไรนะกริดคืออาวุธสำคัญกับของชาวชวา ซึ่งในวงอสัญญาแดหวาเนี่ยวงของอิเหนาเนี่ยเขาจะมีกริดประจำตัวเดี๋ยวค่อยไปรู้กันชั่วโมงหน้าว่าเป็นยังไงนะครับ เกร็ดความรู้ก่อนเรียนเรื่องอิเหนาต้องขอบคุณอาจารย์พิรเสกบริสุทธิ์บัวทิพย์นะครับที่อาจารย์ทำไว้และครูก็ขอนำมาใช้ต่อในการสอนหนังสือโดยไม่ได้หาเรื่องการคงการค้าอะไรนะ วงอสัญญาแดหวาเนี่ยเป็นต้นวงก็คือองค์ปตาลกาลาคือเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์มี4เมืองใหญ่คนที่เป็นเจ้าเมือง4เมืองนี้เขาจะเรียกว่าท้าวแต่ถ้าเป็นเมืองเล็กๆที่ไม่ใช่4เมืองนี้จะเรียกว่าระตูนะครับมีท้าวกุเรปันท้าวดาหาท้าวกาหลังท้าวสิงหัสสารีท้าวกุเรปันมีเมีย2คนคือประไหมสุรีกับลิกูก็คือประไหมสุรีมีลูกคืออิเหนากับวิยดาส่วนลิกูเนี่ยมีลูกคือกรัตปาตีท้าวดาหาท้าวกาหลังท้าวสิงหัสสารีมีเมียแค่คนเดียวเป็นประไหมสุรีคือตำแหน่งเมียหลวงเมียเอกเลยท้าวดาหามีลูก2คนคือบุษบากับศรียตราท้าวกาหลังมีลูกก็คือสการะหนึ่งรัตส่วนท้าวสิงหสารีมีลูกคือสุรานากงกับจินดาสารีนะครับ ส่วนเมืองหมันหยา เนี่ยมีลูกสาว3คนคือนิลาอะระตาดารวาตีจิดาสารีนะครับ นิลาอาระตาเนี่ยไปเป็นประไหมสุรีของท้าวกุเลปันเห็นไหมเป็นประไหมสุรีท้าวกุเลปันส่วนท้าวดาหาก็ได้ดาราวาตีนะครับส่วนท้าวมังกันก็ได้กับจิดาสารีนะครับก็เป็นจินตลาวาตีอยู่ที่เมืองหมันหยาส่วน2คนนี้ถูกส่งออกไปแต่งงานอยู่ที่เมืองดาหากับเมืองกุเลปันนะครับแล้วก็มีลูกเนาะ ส่วนเมืองล่าสามก็คือละตูล่าสามเนี่ยมี2คนพี่น้องคือท้าวล่าสามกับจรกาส่วนเมืองกำมังกุหนิงเนี่ยท้าวกำมังกุหนิงมีพี่น้อง2คนก็คือท้าวปาหยางกับท้าวประหมันและท้าวกำมังกุหนิงก็มีลูกชื่อว่าวิยาสกรรมนะครับนี่คือเกร็ดความรู้นะต่อไป ตำแหน่งมเหสีมี5ตำแหน่งเรียงตามลำดับศักดิ์จากสูงสุดไปต่ำสุดคือประไหมสุรีมเดวีมโตลิกูและเหมาหลาหงีนะครับส่วนตำแหน่งเสนาบดีเนี่ยมี4ตำแหน่งเรียงตามศักดิ์เช่นเดียวกันคือปาเตะตะมังงงดำหมังแล้วก็ยาสาปาเตะเนี่ยจะเป็นคนที่รับใช้ใกล้ชิดพระมหากษัตริย์ส่วนตะมังงงเป็นแม่ทัพใหญ่ก็เหมือนกับฝ่ายอะไรนะฝ่ายบู๊ส่วนดำหมังเนี่ยเป็นเสนาปกครองฝ่ายบุญส่วนยาสาเป็นเหมือนกับอยู่ประจำราชวังอ่ะพวกระเบียบพิธีการต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับตำแหน่งพี่เลี้ยงพระราชโอรสมี4ตำแหน่งได้แก่ยารุเดะปูนตาการตาหลาและก็ประสันตาเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นแต่เมื่อเรียนไปมากๆเราจะคุ้นคำว่าประสันตาเพราะประสันตาเหมือนกับเป็นตัวละครสำคัญเลยนะถึงขั้นมีตอนที่ประสันตาต่อนกเป็นตัวละครสำคัญที่ช่วยอิเหนาเลยนะครับ โอเคเนาะ จบแล้วนี่เป็นเกร็ดความรู้แบบ ต้องบอกว่าปูพื้นฐานก่อนที่จะเรียนในเรื่องอิเหนาในคาบต่อไปเอาเท่านี้ก่อนว่าก่อนจะเรียนอิเหนาเรารู้ว่าใครเป็นคนแต่งจุดประสงค์เพื่ออะไรและภาพรวมเป็นยังไงมีวงอสัญญาแดหวามีอะไรยังไงเท่านั้นพอแล้วเราจะมาเรียนลึกวิเคราะห์กันในคาบเรียนหน้าที่เป็นส่วนของพินิจเนื้อหาเรื่องอิเหนานะครับและวันนี้หมดเวลาของครูแล้วนะครับพบกันใหม่ใน EP ที่ 6สำหรับวันนี้สวัสดีครับ